พระธรรมเยเรมีย์บทที่ 30 มีพระดำรัสจากองค์พระผู้เป็นเจ้ามาถึงเยเรมีย์ความว่า พระยาเวห์พระเจ้าแห่งอิสราเอลตรัสว่า จงบันทึกทุกสิ่งที่เราได้พูดกับเจ้าไว้ องค์พระผู้เป็นเจ้าประกาศว่า เพราะใกล้จะถึงเวลาแล้วที่เราจะนำอิสราเอลและยูดาห์ ประชากรของเรา กลับมาจากการเป็นเชลย และนำพวกเขากลับสู่ดินแดนที่เรา ยกให้บรรพบุรุษของพวกเขาครอบครอง องค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสดังนั้น องค์พระผู้เป็นเจ้าได้ตรัสเกี่ยวกับอิสราเอลและยูดาห์ไว้ว่า องค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสว่า เราได้ยินเสียงร้องด้วยความกลัว ด้วยความอกสั่นขวัญแขวน ไม่ใช่สันติสุข จงถามและดูเถิดว่า ผู้ชายคลอดลูกได้หรือ ถ้าเช่นนั้น ทำไมเราเห็นชายฉกรรจ์ทุกคนเอามือกุมท้องไว้เหมือนผู้หญิงกำลังคลอด ทำไมทุกคนหน้าซีด วันนั้นจะน่ากลัวสักเพียงใด ไม่มีวันใดเหมือน เป็นยามทุกข์ลำเค็ญสำหรับยาโคบ แต่เขาจะได้รับการช่วยให้รอดพ้น พระยาเวห์ผู้ทรงฤทธิ์ประกาศว่า ในวันนั้น เราจะปลดแอกจากคอของเขา และหักเครื่องพันธนาการของเขาทิ้ง เขาจะไม่ตกเป็นทาสของคนต่างชาติอีกต่อไป แต่พวกเขาจะรับใช้พระยาเวห์พระเจ้าของตน และรับใช้ดาวิดกษัตริย์ของพวกเขา ผู้ซึ่งเราจะเชิดชูขึ้นเพื่อพวกเขา ฉะนั้นอย่ากลัวเลย ยาโคบผู้รับใช้ของเราเอ๋ย อย่าท้อแท้หดหู่ไปเลย อิสราเอลเอ๋ย องค์พระผู้เป็นเจ้าประกาศดังนั้น เราจะช่วยเจ้าจากแดนไกลอย่างแน่นอน จะช่วยลูกหลานของเจ้าจากแดนเชลย ยาโคบ จะกลับมีความสงบสุขและมั่นคงปลอดภัยอีกครั้ง และจะไม่มีใครทำให้เขาหวาดกลัว เพราะเราอยู่กับเจ้า และเราจะช่วยเจ้า องค์พระผู้เป็นเจ้าประกาศดังนี้ ถึงแม้ว่าเราจะทำลายล้างมวลประชาชาติ ที่เราทำให้พวกเจ้ากระจัดกระจายไปนั้นจนหมดสิ้น แต่เราจะไม่ทำลายล้างเจ้าให้สิ้นไป เราจะตีสั่งสอนเจ้า แต่ก็ด้วยความยุติธรรมเท่านั้น เราจะไม่ปล่อยให้เจ้าลอยนวลพ้นโทษไป องค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสว่า บาดแผลของเจ้ารักษาไม่ได้ เจ้าบาดเจ็บเกินจะเยียวยา ไม่มีใครช่วยว่าคดีให้เจ้า ไม่มีการสมานแผลให้เจ้า ไม่มีการบำบัดให้เจ้า พันธมิตรทั้งปวงก็ลืมเจ้า พวกเขาไม่ใยดีเจ้าเลย เราฟาดฟันเจ้าเหมือนเป็นศัตรูกัน เราลงโทษเจ้าเหมือนคนอำมหิตลงมือ เพราะความผิดของเจ้าใหญ่หลวง และบาปของเจ้าก็มากมายนัก เหตุใดเจ้าจึงร้องโอดโอยเพราะบาดแผลของเจ้า เพราะความเจ็บปวดซึ่งไม่มีการเยียวยา เราจึงทำสิ่งเหล่านี้แก่เจ้า เพราะความผิดอันยิ่งใหญ่และบาปมากมายของเจ้า แต่บรรดาผู้ที่ล้างผลาญเจ้าจะถูกล้างผลาญ ศัตรูทั้งปวงของเจ้าจะตกเป็นเชลย บรรดาผู้ที่ปล้นเจ้าจะถูกปล้น ผู้ที่โจมตีเจ้าจะถูกเราโจมตี เพราะเราจะให้เจ้ามีสุขภาพดีดังเดิม และรักษาบาดแผลของเจ้า องค์พระผู้เป็นเจ้าประกาศว่า เพราะเจ้าได้ชื่อว่า พวกเศษเดน ซีโยน ที่ไม่มีใครเหลียวแล องค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสว่า เราจะคืนความมั่งคั่งให้เต็นท์ของยาโคบ และเอ็นดูสงสารที่อยู่ของเขา นครจะถูกสร้างขึ้นบนซากปลักหักพัง และพระราชวังจะตั้งขึ้นในที่เดิมของมัน จะมีบทเพลงขอบพระคุณพระเจ้า และมีเสียงร่าเริงยินดีจากที่เหล่านั้น เราจะทวีจำนวนของพวกเขา และเขาจะไม่ลดน้อยลง เราจะนำเกียรติมาสู่เขา และพวกเขาจะไม่ถูกดูแคลน ลูกหลานของพวกเขาจะเจริญเหมือนแต่ก่อน และชุมนุมชนของเขาจะได้รับการสถาปนาไว้ต่อหน้าเรา เราจะลงโทษคนทั้งปวงที่ข่มเหงรังแกเขา เขาจะมีผู้นำของตนเอง มีผู้ปกครองขึ้นมาจากหมู่พวกเขา เราจะนำผู้นั้นเข้ามาใกล้ และเขาจะใกล้ชิดเรา เพราะใครบ้างที่ยอมอุทิศตนเพื่อใกล้ชิดเรา องค์พระผู้เป็นเจ้าประกาศดังนั้น แล้วเจ้าจะเป็นประชากรของเรา และเราจะเป็นพระเจ้าของเจ้า ดูเถิด พายุขององค์พระผู้เป็นเจ้าจะปะทุขึ้นด้วยความเกรี้ยวกราด เป็นลมกล้าพัดวน เหนือศีรษะของบรรดาคนชั่วร้าย พระพิโรธอันรุนแรงขององค์พระผู้เป็นเจ้าจะไม่หันกลับจนกว่าจะสำเร็จ ตามเป้าหมายในพระทัยของพระองค์ทุกประการ ในภายภาคหน้า ท่านทั้งหลายจะเข้าใจสิ่งนี้ พระธรรมเยเรมีย์บทที่ 31 องค์พระผู้เป็นเจ้าประกาศว่า ในครั้งนั้น เราจะเป็นพระเจ้าของอิสราเอลทุกตระกูล และพวกเขาจะเป็นประชากรของเรา องค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสว่า ชนชาติที่รอดชีวิตจากคมดาบ จะได้รับพระคุณในถิ่นกันดาร เราจะมาเพื่อให้อิสราเอลได้พักสงบ องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงปรากฏแก่พวกเราในอดีตและตรัสว่า เราได้รักเจ้าด้วยความรักนิรันดร์ เราได้โน้มนำเจ้าเข้ามาหาเราด้วยความรักความเอ็นดู อิสราเอลพรหมจารีเอ๋ย เราจะสร้างเจ้าขึ้นมาอีก และเจ้า จะได้รับการสร้างขึ้นใหม่ เจ้าจะหยิบรำมนาขึ้นมาอีกครั้ง และออกไปเต้นรำกับผู้ที่รื่นเริงยินดี เจ้าจะทำไร่องุ่นบนภูเขาของสมาเรียอีกครั้ง กสิกรจะเพาะปลูก และชื่นชมกับพืชผลที่ได้ จะมีวันหนึ่ง ซึ่งยามรักษาการร้องบอก บนภูเขาของเอฟราอิมว่า มาเถิด ให้พวกเราขึ้นไปยังซิโยน ไปเข้าเฝ้าพระยาเวห์พระเจ้าของเรา องค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสว่า จงร้องเพลงรื่นเริงยินดีให้ยาโคบ จงโห่ร้องให้กับผู้ยิ่งใหญ่ที่สุดในหมู่ประชาชาติ จงร้องเพลงสรรเสริญให้ได้ยินทั่วกันว่า ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้า ขอทรงช่วยชนหยิบมือที่เหลือของอิสราเอล ประชากรของพระองค์ ดูเถิด เราจะนำพวกเขามาจากดินแดนทางเหนือ และรวบรวมพวกเขามาจากสุดปลายแผ่นดินโลก ในหมู่พวกเขา มีคนตาบอดและคนง่อย หญิงมีครรภ์และผู้หญิงที่กำลังจะคลอดลูก ฝูงชนกลุ่มใหญ่จะกลับมา พวกเขาจะร้องไห้มา พวกเขาจะอธิษฐาน ขณะที่เรานำพวกเขากลับมา เราจะนำพวกเขาเลียบธารน้ำ มาตามทางราบเรียบ ซึ่งพวกเขาจะไม่สะดุดล้ม เพราะเราเป็นบิดาของอิสราเอล และเอฟราอิมเป็นลูกชายหัวปีของเรา ประชาชาติทั้งหลาย จงฟังพระดำรัสขององค์พระผู้เป็นเจ้า จงประกาศในดินแดนชายฝั่งทะเลอันไกลโพ้นว่า พระองค์ผู้ทรงทำให้ชนอิสราเอลกระจัดกระจาย จะทรงรวบรวมพวกเขากลับมา และจะทรงดูแลพวกเขาเหมือนคนเลี้ยงแกะดูแลฝูงแกะของตน เพราะองค์พระผู้เป็นเจ้าจะทรงไถ่ยาโคบ จะทรงไถ่พวกเขาออกจากมือของผู้ที่เข้มแข็งกว่าพวกเขา พวกเขาจะมาและโห่ร้องยินดีบนภูเขาซีโยน จะชื่นชมยินดีในสิ่งดีงามจากองค์พระผู้เป็นเจ้า ทั้งเมล็ดข้าว เหล้าองุ่นใหม่ และน้ำมัน ลูกอ่อนในฝูงแพะแกะและฝูงสัตว์ ใจของพวกเขาจะเป็นเหมือนสวนที่ได้รับน้ำชุ่มฉ่ำ และพวกเขาจะไม่ต้องทุกโศกอีกต่อไป หญิงสาวจะร่ารำและยินดี ผู้ชายทั้งหนุ่มและแก่ก็เช่นกัน เราจะเปลี่ยนความโศกเศร้าของเขาให้กลายเป็นความยินดี เราจะให้การปลอบประโลมและความชื่นชมยินดีแก่เขาแทนความทุกโศก เราจะให้ปุโรหิตอิ่มเอมด้วยความอุดมสมบูรณ์ ประชากรของเราจะอิ่มด้วยความอุดมสมบูรณ์จากเรา องค์พระผู้เป็นเจ้าประกาศดังนั้น องค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสว่า ได้ยินเสียงหนึ่งในรามา เป็นเสียงคร่ำครวญสะอึกสะอื้น ราเชลร่ำไห้ถึงลูกๆของนาง และไม่ยอมรับคำปลอบโยนใดๆ เพราะลูกๆของนางจากไปเสียแล้ว องค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสว่า หยุดร้องไห้ หยุดหลั่งน้ำตาเสียเถิด เพราะผลงานของเจ้าจะได้รับรางวัล องค์พระผู้เป็นเจ้าประกาศดังนั้น พวกเขาจะกลับมาจากแดนศัตรู ดังนั้นอนาคตของเจ้ายังมีความหวัง องค์พระผู้เป็นเจ้าประกาศดังนั้น ลูกๆของเจ้าจะกลับมายังบ้านเกิดเมืองนอนของตนอีก แน่ทีเดียว เราได้ยินเสียงเอฟราอิมโอดครวญว่า พระองค์ทรงฝึกข้าพระองค์เหมือนฝึกลูกวัวที่ยังไม่เชื่อง และข้าพระองค์ก็ถูกฝึกฝน โปรดทรงช่วยให้ข้าพระองค์คืนสู่ปกติสุข แล้วข้าพระองค์จะหวนกลับมา เพราะพระองค์ทรงเป็นพระยาเวห์พระเจ้าของข้าพระองค์ เมื่อข้าพระองค์หลงทางไปแล้ว ข้าพระองค์ก็สำนึกผิด เมื่อข้าพระองค์เข้าใจแล้ว ข้าพระองค์ก็ตีอกชกตัว ข้าพระองค์อับอายและตกต่ำ เพราะทนรับความอัปยศอดสูจากบาปที่ทำในวัยหนุ่ม เอฟราอิมเป็นลูกชายที่รัก เป็นลูกคนโปรดของเราไม่ใช่หรือ แม้เราจะพูดตำหนิเขาเนืองๆ แต่เราก็ยังคงคิดถึงเขา ฉะนั้นจิตใจของเราอาลัยหาเขา เราเอ็นดูสงสารเขายิ่งนัก องค์พระผู้เป็นเจ้าประกาศดังนั้น จงตั้งป้ายริมทางขึ้น ตั้งป้ายชี้ทางไว้ สังเกตทางหลวง เส้นทางที่เจ้าดำเนินไป อิสราเอลพรหมจารีเอ๋ย กลับมาเถิด จงกลับมายังหัวเมืองต่างๆของเจ้า ลูกสาวไม่ซื่อเอ๋ย เจ้าจะเตร็ดเตร่ไปนานสักเท่าใด องค์พระผู้เป็นเจ้าจะทรงสร้างสิ่งใหม่ในโลก คือผู้หญิงคนหนึ่งจะโอบล้อมผู้ชายไว้ พระยาเวห์ผู้ทรงฤทธิ์ พระเจ้าแห่งอิสราเอลตรัสว่า เมื่อเรานำพวกเขากลับมาจากการเป็นเชลย ประชาชนในยูดาห์และหัวเมืองต่างๆ จะกลับมาพูดอย่างแต่ก่อนว่า ขอองค์พระผู้เป็นเจ้าอวยพรเจ้าเถิด ที่พำนักอันชอบธรรมเอ๋ย ภูเขาศักดิ์สิทธิ์เอ๋ย ผู้คนทั้งชาวนาและผู้ที่โยกย้ายไปกับฝูงสัตว์ของตน จะอาศัยอยู่ร่วมกันในยูดาห์และหัวเมืองต่างๆของยูดาห์ เราจะให้คนอ่อนระโหยชุ่มชื่นขึ้นใหม่ และให้คนหมดแรงได้อิ่มเอม ถึงตอนนี้ข้าพเจ้าก็ตื่นขึ้น มองไปรอบๆการนอนหลับครั้งนี้ทำให้ข้าพเจ้าชื่นใจ องค์พระผู้เป็นเจ้าประกาศว่า เวลานั้นจะมาถึง เมื่อเรา จะสร้างพงศ์พันธุ์อิสราเอลและยูดาห์ โดยให้ทั้งมนุษย์และสัตว์มีลูกหลานมากมาย เช่นเดียวกับที่เราจับตาดูพวกเขา เพื่อถอนรากถอนโคนและรื้อโค่น คว่ำทลาย ล้างผลาญและนำภัยพิบัติมา เราก็จะจับตาดูเขาเพื่อปลูกและสร้างขึ้น องค์พระผู้เป็นเจ้าประกาศดังนั้น เมื่อถึงเวลานั้นผู้คนจะเลิกพูดว่า พ่อกินองุ่นเปรี้ยว ลูกๆก็เข็ดฟัน เพราะแต่ละคนจะตายเพราะบาปของตนเอง ใครกินองุ่นเปรี้ยวคนนั้นก็เข็ดฟัน องค์พระผู้เป็นเจ้าประกาศว่า เวลานั้นจะมาถึงเมื่อเรา จะทำพันธสัญญาใหม่กับพงศ์พันธุ์อิสราเอล และกับพงศ์พันธุ์ยูดาห์ เป็นพันธสัญญาซึ่งไม่เหมือนพันธสัญญา ที่เราได้ทำไว้กับบรรพบุรุษของพวกเขา เมื่อเราจูงมือพวกเขา นำออกมาจากดินแดนอียิปต์ เพราะพวกเขาละเมิดพันธสัญญาที่ทำไว้กับเรา ทั้งๆที่เราเป็นเจ้านายของพวกเขา องค์พระผู้เป็นเจ้าประกาศดังนั้น องค์พระผู้เป็นเจ้าประกาศว่า นี่คือพันธสัญญาที่เราจะทำกับพงศ์พันธุ์อิสราเอล หลังจากสมัยนั้น คือเรา จะใส่บทบัญญัติของเราในจิตใจของพวกเขา จารึกบนหัวใจของพวกเขา เราจะเป็นพระเจ้าของพวกเขา และพวกเขาจะเป็นประชากรของเรา ผู้คนจะไม่สอนเพื่อนบ้าน หรือสอนพี่น้องของตนอีกต่อไปว่า จงรู้จักองค์พระผู้เป็นเจ้า เพราะพวกเขาทุกคน จะรู้จักเรา ตั้งแต่ผู้น้อยที่สุดไปจนถึงผู้ใหญ่ที่สุด องค์พระผู้เป็นเจ้าประกาศดังนั้น เพราะเราจะอภัยความชั่วร้ายของเขา และจะไม่จดจำบาปทั้งหลายของเขาอีกต่อไป องค์พระผู้เป็นเจ้าผู้ทรงตั้งดวงอาทิตย์ ให้ส่องแสงยามกลางวัน ผู้ทรงบัญชาดวงจันทร์และดวงดาวให้ส่องแสงยามกลางคืน ผู้ทรงกวนทะเลจนคลื่นคำรามกึกก้อง ทรงพระนามว่า พระยาเวห์ผู้ทรงฤทธิ์ องค์พระผู้เป็นเจ้าประกาศว่า ตราบใดที่กฎเกณฑ์ธรรมชาติเหล่านี้ยังไม่ลับหายไปต่อหน้าเรา ตราบนั้น วงวานอิสราเอล จะยังคงเป็นประชาชาติหนึ่งต่อหน้าเราเสมอ องค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสว่า ต่อเมื่อฟ้าสวรรค์เบื้องบนหยั่งถึงได้ และฐานรากของโลกเบื้องล่างถูกค้นพบ เราจึงจะละทิ้งวงวานอิสราเอล เพราะทุกสิ่งที่พวกเขาได้ทำ องค์พระผู้เป็นเจ้าประกาศดังนั้น องค์พระผู้เป็นเจ้าประกาศว่า วันเวลาจะมาถึง เมื่อกรุงนี้จะได้รับการสร้างขึ้นใหม่เพื่อเรา ตั้งแต่หอคอยฮานันเอลถึงประตูมุม สายวัด จะขึงตรงจากที่นั่นจดเนินเขากาเร็บ และเลี้ยวไปยังโกอาทั่วทั้งหุบเขา ซึ่งเป็นที่ทิ้งซากศพและเถ้าถ่าน ตลอดจนลาดเขาต่างๆ สู่หุบเขาคิดโรนทางฟากตะวันออก ไปจนถึงมุมประตูม้า จะบริสุทธิ์แด่องค์พระผู้เป็นเจ้า กรุงนี้จะไม่ถูกถอนรากถอนโคนหรือล้มล้างอีกต่อไป
พระธรรมฟิเลโมน จดหมายฉบับนี้จากข้าพเจ้าเปาโลผู้เป็นนักโทษเพราะเห็นแก่พระเยซูคริสต์ กับทิโมธีน้องของเรา ถึงฟิเลโมนเพื่อนและผู้ร่วมงานที่รัก ถึงอัฟเฟียน้องสาวของเรา ถึงอาราคิปัสเพื่อนทหารของเรา และถึงคริสตจักรซึ่งมาประชุมกันที่บ้านของท่าน ขอพระคุณและสันติสุขจากพระเจ้าพระบิดาของเราและองค์พระเยซูคริสต์เจ้ามีแก่ท่าน เมื่อข้าพเจ้านึกถึงท่านในคำอธิษฐานข้าพเจ้าขอบพระคุณพระเจ้าเสมอเพราะข้าพเจ้าได้ยินถึงความเชื่อของท่านในองค์พระเยซูเจ้าและความรักที่ท่านมีต่อประชากรทั้งปวงของพระเจ้า ข้าพเจ้าอธิษฐานขอให้ท่านแบ่งปันความเชื่ออย่างแข็งขัน เพื่อท่านจะเข้าใจอย่างถี่ถ้วนถึงสิ่งดีทั้งปวงซึ่งเรามีในพระคริสต์ พี่น้องเอ๋ยความรักของท่านเป็นกำลังใจให้ข้าพเจ้าและทำให้ข้าพเจ้าชื่นชมยินดียิ่งนัก เพราะท่านทำให้ประชากรของพระเจ้าชื่นใจ ฉะนั้นแม้ว่าในพระคริสต์ข้าพเจ้าอาจจะกล้าสั่งให้ท่านทำสิ่งที่ควรทำ แต่กระนั้นข้าพเจ้าขออ้อนวอนท่านบนพื้นฐานของความรัก ข้าพเจ้าเปาโลผู้เฒ่าชราและบัดนี้ยังเป็นนักโทษเพราะเห็นแก่พระเยซูคริสต์ด้วย ข้าพเจ้าขอวิงวอนท่านเรื่องโอเนซิมัสลูกของข้าพเจ้า เขาได้มาเป็นลูกของข้าพเจ้าขณะข้าพเจ้าถูกจองจำ เมื่อก่อนเขาไม่เป็นประโยชน์แก่ท่านแต่เดี๋ยวนี้เขาเป็นประโยชน์ทั้งแก่ท่านและข้าพเจ้า ข้าพเจ้าส่งเขาผู้เป็นดวงใจของข้าพเจ้ากลับมาหาท่าน ข้าพเจ้าอยากเก็บเขาไว้กับตัวเพื่อเขาจะได้คอยช่วยเหลือข้าพเจ้าแทนท่านในขณะที่ข้าพเจ้าถูกจองจำเพื่อข่าวประเสริฐ แต่ข้าพเจ้าไม่ประสงค์จะทำสิ่งใดโดยปราศจากความเห็นชอบของท่าน เพื่อว่าไมตรีจิตใดๆที่ท่านแสดงจะเป็นไปโดยสมัครใจไม่ใช่ถูกบีบบังคับ อาจเป็นได้ว่าเหตุผลที่เขาจากท่านไปชั่วระยะหนึ่ง ก็เพื่อท่านจะได้เขากลับคืนมาอย่างถาวร ไม่ใช่ในฐานะทาสอีกต่อไป แต่ดียิ่งกว่าทาสอีกคือเป็นพี่น้องที่รัก เขาเป็นที่รักยิ่งของข้าพเจ้าและเขาจะเป็นที่รักของท่านมากยิ่งกว่า ทั้งในฐานะเพื่อนมนุษย์และในฐานะพี่น้องในองค์พระผู้เป็นเจ้า ฉะนั้นหากท่านถือว่าข้าพเจ้าเป็นหุ้นส่วนก็ขอให้ต้อนรับเขาเหมือนที่ท่านจะต้อนรับข้าพเจ้า หากเขาทำผิดหรือติดค้างเป็นหนี้อะไรท่านก็จงมาเรียกคืนเอาจากข้าพเจ้า ข้าพเจ้าเปาโลเขียนข้อความนี้ด้วยมือของข้าพเจ้าเอง ข้าพเจ้าจะชดใช้ให้โดยไม่เอ่ยถึงที่ตัวท่านเองเป็นหนี้ชีวิตข้าพเจ้า น้องเอ๋ยข้าพเจ้าปรารถนาอย่างยิ่งว่าข้าพเจ้าจะได้ประโยชน์จากท่านบ้างในองค์พระผู้เป็นเจ้า ขอให้ข้าพเจ้าได้ชื่นใจในพระคริสต์ ข้าพเจ้าเขียนถึงท่านด้วยความมั่นใจว่าท่านจะเชื่อฟังเพราะรู้ว่าท่านจะทำมากยิ่งกว่าที่ข้าพเจ้าขอ อีกอย่างหนึ่งก็คือขอให้ท่านจัดเตรียมห้องพักไว้สำหรับข้าพเจ้าด้วย เพราะข้าพเจ้าหวังว่าจะได้กลับมาหาท่านอีกตามคำอธิษฐานของท่าน เอปาฟรัสเพื่อนนักโทษของข้าพเจ้าในพระเยซูคริสต์ฝากความคิดถึงมายังท่าน บรรดาเพื่อนร่วมงานของข้าพเจ้าคือมาระโกอาริสทาคัสเดมาส และลูกาฝากความคิดถึงมายังท่านเช่นกัน ขอพระคุณขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าดำรงอยู่กับวิญญาณจิตของท่าน